ประเพณีหกเป็งนมัสการพระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ฟื้นฟูประวัติศาสตร์ขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีอันดีงาม ที่วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวง อำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน พระราชศาสนาภิบาลเจ้าคณะจังหวัดน่าน นายกฤษเพชรเพชรบุรณินรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ร่วมแถลงข่าวร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดน่าน สภาวัฒนธรรมจังหวัดน่าน วิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติ วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวง ส่วนราชการหน่วยงานองค์กรทุกภาคส่วน ที่ร่วมกันสืบสานและอนุรักษ์ฟื้นฟูประเพณีวัฒนธรรม จารีตอันดีงาม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ความเป็นอารยธรรมอันเก่าแก่ของชุมชนที่อาศัยอยู่ลุ่มแม่น้ำน่าน อันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดน่าน ซึ่งกำหนดจัดงานประเพณีหกเป็งนมัสการพระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โดยมีกิจกรรมทางศาสนาได้แก่การแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติ เวสสันดรชาดกระดับนานาชาติ พิธีถวายสักการะองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง และพิธีบวงสรวงเทพยดาอารักษ์ บ้านอารักษ์เมือง พิธีถวายน้ำสรงพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พิธีสรงน้ำพระราชทาน ผ้าไตรพระราชทาน ผ้าห่มพระราชทาน ถวายเป็นพุทธบูชา องค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง และกิจกรรมทางศิลปวัฒนธรรม เช่นการประกวดขบวนแห่ครัวตาลของ สิบห้า อำเภอ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมของ สิบห้า อำเภอ ฟ้อนสีภูเพียง พร้อมด้วยกิจกรรมการประกวดศิลปะวัฒนธรรมอีกหลายกิจกรรมด้วยนะครับ